ผักซัมมะปิ จนเต็ม สบายดีพี่น้องกับทักทายสบายดี FC สุขุสุคน มื้อนี้เราก็ออกมา ทางดงทางป่าพี่น้องเอ้ยออกมาหาเก็บหมากแข้งเพราะว่าเอื้อยดาวเพิ่นสิกลับไทยแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นอยากกินหมากแข้งเนาะก็เลยมาหาเลาะแถวสวนแถวป่าพี่เลยเนาะ หนทางก็โหดอีหลี หนทางอันไปสวนไทบ้านอันนี้เนาะ โอ้ยไปตาออนซอนอีหลี เฮาก็มากับเอื้อยดาวเนาะทุกคนเลย ฮะถอยรถกลับเลย ทางเป็นจั่งใดบัดนี้ ว้าย
อย่าได้
ทางน่ะบ่อนนี้น้ำก็บ่เคยบกจักเทื่อ
ไปทางนี้แหละ
น้ำก็ปังไว้ตลอด
อันตรายมันทางนี้
บ่ได้มาดนแหละทางนี้ ทางไปไร่ไปสวนนาผู้สาวนี่คือมาโหดแท้ พู้ รถก็คาแล้วบัดนี้ ข้อยว่าไปฝั่งมื้อน่ะโอเคกว่า
บ่เห็นก็จะว่าบ่ไปบ่เห็นเขาไปนะจ๊ะ
ฮะ อันนี้ก็สำหรับคนไต่ไปตัว ขามาจักสิเป็นสภาพใด น้ำท่วมเท่าควันเลย
บ่เห็นเกิดแล้ววันนี้
<laughs> น้ำเข้าเท่าควันแล้ว
นับไปเกิด
เฮ็ดได้บัดนี้
โอ้ย นับไปเกิด
<laughs> ข้างเนาะทางไปสวนบ้านเจ้านี่
กลัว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 นับแต่เกิดกำลังมื้อนี้แหละกระโดดอีหลี
กลัว
กระโดดกระเดียเด้อนับแต่เกิดอย่าจะบิดได้อย่าบิดได้
<laughs>
นับแต่เกิด
นับแต่เกิด <laughs> ทางเข้าสวนผู้สาวมันซักมันเป็นแนวนี้อันนี้
มื้อนี้ ไม่เคยมาจักเทื่อโดนเลยบ่ได้มาที่นั่นเลย
โดนเลย
โดนเลย
โดนแล้ว เอ้า
อย่าไล่ลูกอย่าไล่ อย่าไล่
ไปก่อนได้ อยู่อาซา อันอย่าสู่เอาแพงไรเด้อขะดองนี่เด้อ ทางไปไห่ไปภูนี่ก็โหดเลย เจอขะดองนี่สิโหดกว่านี้
ไปเกิดเขาไปสวนบางอย่างก็ยังบ่ทอดตัวนี้ กระดอยเลี่ยนี่
อ่ะ
เนาะ
ยากเนาะ
ทางไปทางสวนใหญ่ดีก็ยังบ่ยากส่ำนี้อันนี้โอ้ย
มักผู้สาวทางนี้ทำใจเติบเลยเนาะ ทางไปสวนก็ได้ กินลมชมวิว วันนี้พากินลมชมวิวอยู่นอกบ้าน สวนน้องชายของเอื้อยดาวเนาะทุกคนเลย ไปพาเข้าสวน อันรถก็ได้ <laughs> เข้ากันคักกับหนทางเนาะ ผักกำลังหันหัวเกี่ยวทุกคน เป็นตาออนซอน ช่วงนี้ผักกำลังเป็นราคา บ่ทันฤดูฝนเขาก็เลยเปิดน้ำมาใส่เนาะ เอาน้ำหดเอา
นี่บ่จะปลูกใหม่
บักแข้งอันนี้เกิดกลางสวน กลางดงกลางป่า บ่ยากปลูกทุกคนเอ้ย เป็นตาออนซอนเนาะ มาแล้วแต่สวนทุกคนเอ้ย บ่ได้อันหมากแข้งซ้ำเนาะ ได้แต่ผักมาหยิกมาย่อย หนทางก็โหดเกิน พี้ มาเอาอยู่หลังเฮือนพี้แหละ ออกมานาคือเก่า
นี่หัวขาวๆ กว่า
ฮะ ขุดมันบ่บัดนี้ ได้บ่
เด้
ใหญ่นะ
จักหน่อยจักใหญ่จังว่า
จังว่า
บ่ใหญ่ปานใด โอ้ย
อิหยัง
น้ำ
เริ่มหนาวเลยเมื่อวานนี่หนาวกว่านะเมื่อวานซืนนี่หนาวกว่า โอ้ย มันก็หัวใหญ่อันนี้เนาะ ไปเอา เข่าไอ้ดาวก่อยเบิดเลยทุกคนเบิ่งนี่นี่ หักคอห่วงเบิดเลย ป้าโธ่ เกี่ยวได้สิใบนี่ หมากปุ่มๆหางยาวๆ หักคอห่วงจนเบิด ข้าวสุกเต็มถุง มือออกมามื้ออาหารกำลังใส่น้ำนมบัดนี้ เริ่มเลย เริ่มเป็นข้าวเมาเลย คักเนาะข้าวจ้ะเนาะ
งาม
งามอีหลี
เขากล้วย ที่เหยียบไปหนึ่งกระหล่นต้นหนึ่งกระหล่น
หักคอห่วงนี่เสียหายหลายเติบเลยนี่
มันพอเกียร์แต่ตัวงานค่ะ
เวียกหลายเลยบ่ได้เกี่ยวสปูนี่ก็เพื่อจะได้เมื่อก็ได้เกี่ยวเข้าซอยเอื้อยอีกทุกคนเอ้ย นานได้เมื่อได้เด้
ตกกันเลยเด้
หล่นเต็มอยู่ แถวหลุม บรรยากาศตอนแลงๆมื้อนี้บ่หนาวปานใด จะเอาไปเฮ็ดหยังดอกนี่ฮะ
เอาไปกิน
เอากินได้นะ
ได้
ดอกหยังเขาเอิ้นนี่
ดอกแค่ปลา
ดอกแคป่า เดี๋ยวนี้ก็กินได้เฉยเนาะเอาไปเฮ็ดหยังไปซุปหรือว่าไป
ทุกอย่าง
เฮ็ดได้ทุกอย่าง ใส่แกงก็ได้บ่
บ่
บ่ได้
บ่เคย
โอ้
สำหรับคนอื่นเขาอยากเขาก็สิใส่อยู่แล้ว เอาไปเผาอยู่แกงใหม่
อันนี้เนาะเคป่าสุเจ้าเนาะ เคป่าเคดง หาเก็บผักนอกผักใบบัวบกก็มีบ่หลาย มันดับช่วงน่ะมีหลายหลายทุกคนเลย
ใครก็หากินแต่บนนี้แหละบ่ได้บ่เหลือแหละ
เหง้าเดียวนี่บ่ พากันจองก็ได้
เป็นดอก
ดอกมันก็กินได้บ่
ดอกมันกินได้นะ
นี่ตัวนี้หมากเลย
อี
แม่นหยังอีก อีอยู่
เก็บใบมันก่อน
ใบมันบ่แก่โพดบ่
อี มันงามเหลือเกินเนาะ ที่มันอวบๆ มันแซ่บ ก่อน เก็บดอกมันก่อน
เบิ่ง คันเจ้าเก็บ ข้อยก็สิเก็บคือกัน เจ้าอยากได้ใบมันเนาะ แบบนี้กินได้แล้ววะ นี่ๆ
ได้อ่อน
เบิ่ง ข้อยสิเก็บเอา
แก่เลยนะ
เอาบ่
แก่แล้ว
บ่เอาบ่
เดี๋ยวจะมันปรุงยอดนี่ หมากมันเลย แก่แล้วแหละ ไป
พอแล้วบ่
พอแล้ว
ผักขาวทองนั่นนี่ คือหลายแท้
เลยเก็บไปเอง
ปลูกเองหรือว่ามัน
เกิดเอง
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 ทางสู่ข่อยคือปลูกยากปลูกช้าแท้ ผักขาวทอง
เป็นยังไงเก่งไม่แต่
ขาวเนาะ ดอกตะเวนก็เหลืองหุ่ง
จื่อได้นี่ จื่อบ่ได้ซ้ำ ใส่เป็นหมองมันเอง
ลายอันผักนี่มาโฮมกันผักลายๆ นะ จากผักอิหยัง สมปิ ไปเก็บผัก ผักซำมะปิ จนเต็มคุ เห็นหยังขวางหน้าเบิดทุกคนเอ้ย เบิ่งนี่ บ่จักຊື່ผักซ้ำ บางชนิดก็ได้ เข้านี่ติ บอนล้มก็มี บอนก้อยก็มี หักคอฮวงส่วนหลาย เอาล่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปสาวปูมาฮอดนี่ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ พ้อกันคลิปหน้า ฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อ สบายดีพี่น้อง